ไปต่อกันที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะเกิดเหตุการณ์คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเห็นรถต้องสงสัยเขาก็เรียกตรวจนะแล้วพอเรียกตรวจเสร็จสับปั๊บก็เจอคนที่มีของผิดกฎหมายอยู่ในรถนะมียาบ้าอยู่ตำรวจเนี่ยก็บอกให้ชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ยให้ไปช่วยเรียกผู้ใหญ่บ้านมาให้หน่อยจะได้มาช่วยกันเป็นสักขีพยานปรากฏไม่รู้เกิดอะไรขึ้นชาวบ้านมาทำร้ายตำรวจ ไม่พอเนี่ยคือเอามีดมาขู่ตำรวจด้วยนะคะจุดไฟเผารถของเจ้าหน้าที่อีกชาวบ้านนะไม่ใช่คนที่เจ้าหน้าที่ไปจับทีแรกด้วยนะเหตุการณ์นี้ดูตอนบรรยากาศที่ชาวบ้านเขามาถามหาใครยิงรถใครทำอะไรวุ่นวายตรงนี้หน่อยค่ะ
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มกำกุญแจรถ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 พี่เอานั่นวางกันพี่เอานั่นวางกันเออนี่วางกันเดี๋ยว
ใจเย็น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 ไม่พอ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 เดี๋ยวก่อนอย่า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 พอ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 นี่ละพี่บอกไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวกันแน่
นี่เป็นเหตุชุลมุนนะคะที่เกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงเย็นเนี่ยประมาณสัก 6:30 นเนี่ยนะก่อนที่ฟ้าจะมืดนะก่อนจะกลายเป็นเหตุวุ่นวายแบบนี้เนี่ยชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วร้อยตชด326ออกลาดตระเวนพื้นที่หมู่บ้านสันติสุขหมู่ที่7ตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพะเยาแล้วเจอรถกระบะนะคะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับมามีท่าทีพิรุธหลังจากนั้นให้หยุดก็ไม่หยุด ฝ่าด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตามไปนะแล้วไปเจอว่าไปเสียหลักขวางถนนอยู่แล้วคนขับก็หนีไปเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะ รถที่จอดขวางอยู่นะคะเอาภาพเมื่อสักครู่นี้มานะตอนที่ยังไม่มืดอ่ะ 6:30 นนะตอนเจ้าหน้าที่ตามไปหลังจากที่เขาแหกด่านมานะคะก็มาจอดขวางอยู่ตรงนี้
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีรถกระบะตอนเดียวขับผ่านมาตำรวจก็ขอให้ลงมาอีกมาตรวจดูหน่อยนะคะให้รถกระจกลงแล้วคนขับขี่ท่าทางมีพิรุธแปลกๆก็เลยให้ดับเครื่องแล้วลงมาตรวจในรถเจอขวดพลาสติก2ขวดแล้วเจอยาบ้าอยู่87เม็ดก็เลยจับกุมตัวทีนี้ในส่วนของการจับกุมตัวตรงนี้เนี่ยนะทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอให้ชาวบ้านแถวนั้นไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาหน่อยมาช่วยเป็นสักขีพยานในการตรวจค้นกระบะตรงนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจไอ้กระบะคันที่คนขับหลบหนีไปด้วยแต่ปรากฏว่ามีวัยรุ่นพกมีดมาเอามาขู่กรูกันเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยบาดเจ็บไป5นายด้วยกันแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็บานปลาย จนกระทั่งสายตรวจปลัดอำเภอกำนันนายกอบต.เข้ามาเจรจาแต่ก็ไม่ยุตินะคะชาวบ้านเนี่ยมาเพิ่มอีกมาตะโกนถามว่าใครจุดไฟเผารถยนต์มันเสียหายหมดเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางชุดจับกุมเนี่ยเขาก็มีบาดเจ็บด้วยนะคะร้อยตำรวจตรียุทธ กิตติสือนะคะแล้วก็อีก4คนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยร้อยตำรวจเอกยุทธเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ย พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านสันติสุขไปรับตัวตำรวจที่ถูกทำร้ายทั้ง5นายออกจากหมู่บ้านตอนกลางดึกนำส่งโรงพยาบาลหลังจากนี้เดี๋ยวต้องลงพื้นที่ติดตามตัวกลุ่มที่ร่วมกันทำร้ายเจ้าหน้าที่และเผารถมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะมีข้อมูลว่าหมู่บ้านสันติสุขเป็นหมู่บ้านผู้กำกับเก่าแล้วก็เป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าม้งเป็นหมู่บ้านอยู่ในหุบเขาอยู่บนพื้นที่สูงของอำเภอปงจังหวัดพะเยานะคะ
อืม ครับเป็นหมู่บ้านผู้ก่อการร้ายเก่าใช่ไหมเออ
ขออภัย ขอกกผู้ก่อการร้ายนะ
ก็ ใช่ใช่หมู่บ้านคอมมิวนิสต์เก่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยุคโอ้ยหลายสิบปีที่แล้วนู่น
ค่ะ
ทีนี้ไอ้รถคันที่โดนเผานี่คือรถตำรวจใช่ไหม
รถตำรวจ
กระบะเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะเขาอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะว่าใครเป็นคนจุดไฟเผานี่นะครับ
ค่ะ
โอ้โห